ไม่มีกินผักนะ โชคดีที่มีเต่าสองตัวนั้น กับ
ไหน
เต่าตัวนี้ เราไปดูกันว่ามีเต่าตัวนี้ แล้วก็เต่าตัวอื่น
ไหนต่อ
วันนี้เราถ่ายรูปตัวนี้กัน ไม่ต้องถ่ายรูปตรงนี้วันนี้เราไปดูอันอื่น ที่เรา
ไม่มีแล้วตรงนี้มีตรงนี้นะ มีแต่ตรงนี้นะ ดูอะไร
มีสองอันเลยนะ
อะไรตรงไหน
มันมีสองอัน
มีเต่าตัวเดียวนี่แหละมันมีเห็นมีตัวเดียวนะ อุ้ยปลาเยอะแยะเลยนะ
มาไม่จับหนูไว้แล้วหนูตกสองอันเลย
สองตัว
สองอัน
สองตัวไม่ใช่สองอันสองตัว
ไม่ใช
เต่าเขาเรียกว่าตัวนะ
่
สองตัว
ไม่ใช่ มือ
อ๋อจับสองมือ
สองอัน ใช่
ไม่ได้นะ
ฮะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไปละ มันไปละ นั่นน่ะ เต่ามันไปละ
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้วมั้ง
ไม่ มันจะ กินผักอยู่
เข้านอนแล้วมั้ง ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันจะเข้านอนแล้ว
โอ้ย คันไปหมด
อุ้ยยุงกัดหรือเปล่า?